อ่ะพี่คนนี้ครับไม้โรสวูด แข็งโป๊กเลยลองฟังเสียงนะ โอ้โหแข็งเป๊ก แต่เราจะมาดูว่าทฤษฎีที่เราเชื่อว่า ไม้อะไรก็แกะได้นั้น จริงไหมถ้าใครจะทำไม้เนื้อแข็งนะครับแนะนำต้องมีปากกาจับเพราะเราต้องใช้2มือแน่ๆแล้วก็แน่นอน ถ้ามันแข็งขนาดนี้ป่านจำเป็นต้องซอยย่อยออกเป็นช่องๆเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คำถามก็คือทำไมเราต้องแบ่งเป็นช่องๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่แบ่งเป็นช่องๆครับ เช่นเนื้อที่ตรงนี้เห็นไหมกว้างสักประมาณ2นิ้ว3นิ้วเนี่ยถ้าป่านใช้สิ่วไปกับตรงนี้เลยเนี่ยเท่ากับว่าหน้าสิ่วอ่ะจะต้องแบบว่ารับแรงทั้งหมดของพื้นที่ตรงนี้แต่ถ้าเราทำให้มันเล็กลงเนี่ยมันก็จะไม่ต้องทำงานเยอะนั่นเองนะครับซึ่งทฤษฎีต่อมาก็คือเราต้องเข้าใจว่าไม้เนี่ย มันเติบโตยังไงแน่นอนมันเป็นแผ่นๆใช่ไหมเราจินตนาการว่ามันเหมือนเป็นกระดาษอะมาซ้อนกันเยอะๆใช่ไหมครับ แล้วก็ หลักการคือเราจะค่อยๆเอาทีละแผ่นออก มันจะเป็นแบบนี้ ทีละแผ่นออก ดูเหมือนง่ายใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเราทำผิดวิธีอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ แบบเฮ้ย เห็นไหมครับนี่ป่านออกแรงมากเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูนะ ออกไหมออกเหมือนกัน เห็นว่าปริมาณเนี่ยออกเกือบเท่ากันด้วยนะครับนี่ เห็นไหม ระดับอะเกือบเท่ากันด้วยแต่ว่าใช้แรงกว่าเยอะมากในความเข้าใจของพวกเราอ่ะเราก็คิดว่าต้องทำอย่างเงี้ยใช่ไหมการแกะไม้ต้องออกแรงแต่ ไม่ใช่มันอยู่ที่วิธีการใช้แรงแล้วก็วิธีความเข้าใจกับ องค์ประกอบของไม้ เอาใหม่นะเดี๋ยวป่านจะทำวิธีที่ถูกต้องให้ดูอีกรอบนึงจะสังเกตว่าป่านจะทำทีละมุมเห็นไหมครับเริ่มจะทำช่องนี้นะครับอย่างเงี้ย ป่านจะเริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก่อน เนี่ยทำเป็นภูเขาทำเป็นเฉียงไปก่อน แล้วก็มาเฉียงอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมแทบจะแบบว่าไม่ได้ใช้แรงเลยนะ เมื่อกี้ไม่ได้ acting นะที่ทำมันเหมือนออกแรงเยอะๆไม่ได้ acting นะออกแรงเยอะจริงๆแต่ที่ออกแรงน้อยนี่ก็แบบว่าเห็นไหมมันจะคุณจะเห็นเองอะ ประเด็นก็คือทำไมป่านจะต้องทำมุมก่อนสองข้าง เพราะว่า เพื่อให้ไอสิ่วอะมันเจอกับหน้าไม้น้อยที่สุดเห็นไหมครับถ้าป่านทำมุมตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สิ่วมันเจอกับมุมของแค่ตรงนี้เองเห็นไหมเนี่ย ฉะนั้นมันก็แทบจะแบบว่าใช้แรงมากสู้กับแรงน้อยใช่ไหมครับแต่กลับกันถ้าเราตั้งหน้าสิ่วแบบกว้างแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าสิ่วทั้งหมดจะถูกทำงาน หน้าสิ่วทั้งหมดจะถูกทำงานแบบนี้ แน่นอนมันก็จะฝืดกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินี่คือ การใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องนะครับเราต้องทำให้มันทุ่นแรงเราก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆทำเป็นภูเขา ปึ๊บ ซ้าย อย่างเงี้ยสิ่วมันก็เริ่มทำงานหน้ากว้างขึ้นแล้วเห็นไหมครับเกือบจะกินสิ่วเต็มใบแล้วเนี่ย ป่านก็จะหยุดแล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งให้พอๆกัน ด้านนี้อาจจะไม่เห็นนะ ทำให้ดู ปั๊บ พอมันเริ่มฝืดๆมือเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นยอดเขาเลยเห็นไหม แปลว่า เราก็เอามานั่งตรงๆแบบนี้ได้เพราะว่าสิ่วก็จะได้ทำงาน น้อยเช่นเคยนะครับมันก็จะกลับมาเป็นหน้าตรง ปึ๊บ พอหน้าตรงเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมก็ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาซ้ายขวากลางซ้ายขวากลางไปเรื่อยๆแต่ทีนี้นอกจากว่าวิธีการใช้เครื่องมือความเข้าใจในการใช้ แล้วก็ความรู้เรื่ององค์ประกอบของไม้สิ่งสำคัญมากๆเลยคือต้องลับอุปกรณ์ให้คม มากๆเพราะว่าสิ่วเนี่ยมันไม่ได้เหมือนมีดที่ออกแรงเฉือนได้มันเป็นการดันเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่คมเนี่ยมันจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยครับมันจะเหมือนเอาเหล็กมาทิ่มไปเฉยๆแต่ว่าทริคเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่โอเคเริ่มเข้าใจ กฎของการใช้การออกแรงแล้วกฎของการใช้แรงแล้ว แล้วก็องค์ประกอบของไม้เนี่ย ส่วนต่อมาที่เป็นทริคเพิ่มเติมก็คือเราออกแรงเฉือนด้วยสิ่วได้ ด้วยหลักการแบบนี้ ปกติเราจะตั้งตรงๆแบบนี้นะ สิ่วมันก็จะทำหน้าที่ดันใช่ไหมแต่ถ้าเราเฉียงนิดๆเราก็เลื่อนมือไปด้วยระหว่างที่ดัน เห็นภาพไหม มันจะเกิดการเฉือน ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานได้ ใช้แรงน้อยลง ทำให้มันเหมือนมีดเห็นไหมเฉือนไปหน่อยนิดนึง เห็นไหมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไม่ได้ต้องเป็นคนแข็งแรงแต่อยู่ที่ว่าเราออกแรงแบบไหน นะครับขอให้สนุก หรืออีกแบบหนึ่งก็คือใช้ค้อนนะครับแนะนำว่าควรจะเป็นค้อนแบบ มนๆแล้วก็เป็นไม้หรือพลาสติกหรือยางนะครับแต่ยางก็ไม่ค่อยแนะนำมากมันจะ rebound หน่อยแต่ใช้ได้ ซึ่ง แต่ว่าหลักการยังคงเป็นเช่นเดิมแต่ทีเนี้ยเราใช้หน้าสิ่วเต็มๆได้แล้วแต่ในวงเล็บว่าสิ่วต้องคมจัดๆนะครับทำอย่างนี้แล้วก็หลักการเดิมคือทำออกทีละนิด ตีไปเรื่อยๆ อย่างนี้ นี่ไงข้อสำคัญถึงต้องมีไอตัวจับปากกาจับงานนะ หรือถ้าใครอยากจะทำเขาเรียกอะไรรักษา เครื่องมือก็ใช้หลักการเดิมได้คือทำเป็นมุมเหมือนทำเป็นภูเขาตอนแรกอ่ะ นี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรามีค้อนแล้วก็สิ่วที่คมแล้วเราจะแบบเฮ้ยเอาออกทีละเยอะๆไปเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องเอาออกทีละนิดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าที่ป่านตั้งแบบนี้ป่านยังไม่อธิบายเพิ่มนะว่าเอ้ยทำไมถึงทำขวางทางไม้ทำไมไม่ทำตามทางไม้เอารู้หลักการแค่นี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปทดลองเองเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ ขอให้สนุกนะครับ